จากสภาพปัญหาของเมืองใหญ่ในปัจจุบัน นับได้ว่าปัญหาขยะล้นเมือง เป็นปัญหาที่นับวันจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และสาเหตุหนึ่งของปัญหานี้ เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งมาจากพฤติกรรมการทิ้งขยะของผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมือง เพื่อเป็นการสร้างค่านิยมและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับประชาชนในเมืองเชียงใหม่ จึงเกิดโครงการเชียงใหม่ Clean Up Day ขึ้น โดยจัดให้มีการรณรงค์การเก็บขยะในตัวเมือง และฝึกอบรมตัวแทนเยาวชน ในโรงเรียนสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้เพื่อต้องการให้สำเร็จวัตถุประสงค์ที่จะเห็นเชียงใหม่เป็นเมืองสะอาด น่าอยู่และน่าเที่ยว มูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี คือองค์กรที่สร้างประโยชน์อย่างมากมาย ต่อผู้พิการที่สูญเสียอวัยวะทางร่างกาย รวมไปถึงสัตว์ต่างๆ ที่เกิดความพิการทางกายภาพ ไม่ว่าจะเกิดจากอุบัติเหตุ หรือเป็นโดยกำเนิด จากจุดเริ่มต้นนี้เอง องค์กรดิออลเพื่อสังคม จึงต้องการที่จะเข้ามาเป็นอีกหนึ่งแรง หนึ่งกำลัง ในการสนับสนุนการทำงานของมูลนิธิขาเทียม โดยเริ่มต้นระดมบริจาค ฝาอลูมิเนียมและชิ้นส่วนที่สามารถผลิตเป็นขาเทียมได้ ภายใต้โครงการ ล้านฝาสานฝัน ปันขาเทียม จนถึงปัจจุบันเราได้รวบรวมฝาส่งแล้วทั้งสิ้น หนึ่งล้านฝา ดนตรีคือส่วนหนึ่งของชีวิต และเสียงดนตรีนั้นเองที่คอยขับเคลื่อนชีวิตให้ไปในทิศทางต่างๆ ทั้งรวมไปถึงการสร้างสรรค์สิ่งดีให้แก่สังคม Live Melody จึงเกิดขึ้นภายใต้การรวมตัวกันของนักดนตรีที่ปรารถนาจะใช้เสียงดนตรีในการก่อให้เกิดกิจกรรมดีๆ คืนสู่สังคม โดยร่วมมือกับองค์กรดิออลเพื่อสังคม จนทำให้เกิดคอนเสิร์ต Live Melody ในหลายๆ ครั้ง และครั้งล่าสุดได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา ปัญหามลภาวะและสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นในปัจจุบัน ส่งผลให้เมืองใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้นไม้ใหญ่ในเมืองจึงเป็นคำตอบหนึ่งในการช่วยลดมลภาวะ และสร้างความร่มเย็นให้เมืองใหญ่ได้อย่างแท้จริง เนื่องจากต้นไม้หนึ่งต้นจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้หนึ่งตัน ตลอดอายุของมัน อีกทั้งมีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้น เท่ากับมีเครื่องปรับอากาศถึงห้าเครื่อง องค์กรดิออลเพื่อสังคมจึงตระหนักถึงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต หากยังไม่มีการเพิ่มปริมาณต้นไม้ใหญ่ในเมือง จึงเกิดโครงการ Big Tree in Town ขึ้น โดยตั้งเป้าหมายในการปลูกต้นไม้ในเมืองจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้น ซึ่งที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเป็นอย่างดี โครงการเหล่านี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ยังคงต้องการการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ซึ่งท่านสามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการรังสรรค์ให้เชียงใหม่ของเราเป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับทุกคน
ก็ น่าชื่นชมที่ ดิออลเพื่อสังคมนั้นได้ตั้งมาครบรอบ สอง ปี ได้ทำประโยชน์ต่อสมาชิกมากมาย ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมด้วย ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ ขอให้โครงการนี้ ขอให้ดิออลเพื่อสังคมนี้อยู่ยั่งยืนสถาพรตลอดไป
เห็นว่า เป้าหมายของกลุ่ม ดิออล นี้เป็นกลุ่มที่ ทำงานเพื่อสังคม ซึ่งเอา two in one มารวมอยู่ด้วยกันนี้ ซึ่งผลงานในสองปีนี้ก็ปรากฏขึ้นหลายโครงการ เพราะฉะนั้นก็ เมื่อเป้าหมายเดินทางมาสู่จุดหมายที่ดีงามเช่นนี้นะ แล้วกลุ่มที่ทำนี้ก็เป็นกลุ่มเล็กๆ ก็อยาก จะเห็นว่า สังคมเชียงใหม่ควรจะได้ร่วมมือร่วมใจกันมาสนับสนับสนุน กิจกรรมและภารกิจของกลุ่มดิออลนี้ให้มีความเจริญก้าวหน้าเติบโตไป อย่างทันใจ เพราะถ้ากลุ่มนี้ได้ขยายกว้างไปกว้างขวางเพียงไรนะ ก็จะทำให้จังหวัด เชียงใหม่ของเราเป็นเมืองที่น่าอยู่ยิ่งขึ้น
ในโอกาสที่องค์กรดิออลเพื่อสังคมเชียงใหม่ ครบรอบ สอง ปี ซึ่งถือว่าเป็นระยะเวลาที่ทางองค์กรนี้ได้ทำงานเพื่อสังคมเชียงใหม่ด้วยดีตลอดมานะคะ ต้องขอขอบคุณคุณโอลาลิกศรีวงศ์ท่านประธานและคณะกรรมการที่ท่านได้ขับเคลื่อนสิ่งดีๆเพื่อกับคนเชียงใหม่ เพื่อเมืองเชียงใหม่ของเรา และในโอกาสที่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำลังจะมาถึง ก็ขออวยพรให้องค์กรนี้ได้ทำงานเพื่อกับคนเชียงใหม่และก็สังคมเชียงใหม่อย่างต่อไป ดิฉันเป็นส่วนหนึ่งที่พร้อมจะสนับสนุนคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อสังคม พร้อมที่จะสนับสนุนองค์กรดิออลเพื่อสังคมเมืองเชียงใหม่ตลอดไปค่ะ
ครับในโอกาสครบรอบ สอง ปีนี้นะครับผมก็ขออวยพรให้ทีมงาน ดิออลโซนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้ ดิออลเป็นศูนย์รวมแห่งพลัง Share and Care เพื่อร่วมสร้างสรรค์สังคมของเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับให้มีสมดุลที่ดีระหว่างความเจริญ แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีของชาวเชียงใหม่ทุกคน สู้ๆครับ